ทุกท่าน ดิฉันนางสาวปนัดดาเต่าทองผู้ช่วยนักวิเคราะห์นโยบายและแผนสังกัดกองวิชาการและแผน
คณะกรรมาธิการ การวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมเทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมณจังหวัดสมุทรปราการในวันนี้ แห่งเป็นเทศบาลนคร1แห่งเทศบาลเมือง7แห่งและเทศบาลตำบล 796,100 ในการพัฒนาไว้ว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมสะอาดปลอดภัยน่าอยู่การขนส่งและกระจายสินค้าเพื่อรองรับการผลิตการแข่งขันในภูมิภาคอาเซียนโดยพัฒนา ระบบการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาภัยที่ใช้ประโยชน์ทางการเกษตรถึง 150,000 ตอนนี้ก็มีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดซึ่งปลาจืด
มีเทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมนะครับสภาผู้แทนราษฎรซึ่งวันนี้ แต่จะขออนุญาตว่าวันนี้นะครับที่คณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยลงพื้นที่นะครับไปหลายจังหวัดแล้วยกตัวอย่างเช่นจังหวัดสกลนครนะครับ เราคงไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจังหวัดหนองคายซึ่งคิดว่าอนุญาตเชิญผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่จะให้ความรู้เราก็คือท่านศาสตราจารย์วงศ์ตนานะครับเพื่อมาร่วม
วันจันทร์นะคะทุกท่านน่าจะมีภารกิจค่อนข้างมากขออนุญาตบันทึกภาพเบื้องต้นในช่วงเวลานี้นะคะ
คณะกรรมาธิการนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็ ผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะคือเนื่องจากว่า ราชภัฏเราเนี่ยนะคะเป็น เรามีความทั้ง8ราชภัฏเนี่ยนะคะทั้งหมด8โครงการด้วยกันนะคะแล้วก็รวมถึงอยู่ตามบริบทของมหาวิทยาลัย เข้าพบท่านผู้ว่านะคะของประมาณปีที่แล้วนะคะก็วางแผนสไลด์ต่อไปเลยนะคะ ค่ะนอกจากนี้เนี่ยเราก็บูรณาการนะคะความร่วมมือนะคะกับมหาวิทยาลัยอย่างเช่นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะคะหรือว่าเราประชุมในส่วนของขุดปลาสลิดร่วมพัฒนาคัดเลือกนะคะในส่วนวิสาหกิจชุมชนดีเด่นต่างๆนะคะ เราก็ดูแลในส่วนกรุงเทพด้วยนะคะกรุงเทพเนี่ยเราก็เชิญท่านรองปลัดนะคะกรุงเทพเนี่ยนะคะก็มาเองนะคะรวมถึงอำเภอบางเสาธงนะคะ เอาเลยค่ะ
ผมนายอัครวัฒน์ อัศวเหมนะครับในฐานะประธานกรรมาธิการการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยนวัตกรรมสภาผู้แทนราษฎร วันนี้ได้มีโอกาสมาลงพื้นที่ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับเพื่อ มาร่วมสัมมนาร่วมกับผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ประกอบการทางด้านการแปรรูปปลาสลิดนะครับในอำเภอบางบ่อซึ่งผมคิดว่า คณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยนวัตกรรมนะครับเรามีเป้าหมายสำคัญนะครับในกรณีที่ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจฐานรากนะครับเราอยากจะเห็นสมุทรปราการนั้นนะครับได้ใช้เทคโนโลยีวิจัยนวัตกรรมนะครับในการเพิ่มผลผลิตหรือเพิ่มคุณภาพอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิสาหกิจชุมชนก็ดีหรือการแปรรูปปลาสลิดก็ดีนะครับสารบางอย่างที่เราสามารถจะวิเคราะห์ในปลาสลิดได้ว่ามีสารที่ให้ประโยชน์สูงสุดอะไรยังไงนะครับแล้วก็เราได้ดำเนินการในหลายๆจังหวัดแล้วไม่ว่าจะเป็นสกลนครโมเดลนะครับเชียงใหม่โมเดลนะครับจังหวัดกระบี่โมเดลนะครับจังหวัดสงขลาโมเดลแล้วก็แนวโน้มก็มาสมุทรปราการโมเดลแล้วก็เราจะไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นกาฬสินธุ์โมเดลแล้วก็จังหวัดหนองคายโมเดลนะครับแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดถ้าเรามีเวลาที่สามารถดำเนินการได้นะครับซึ่งเราทำที่จังหวัดสกลนครนั้นมาประมาณปีกว่านะครับเกษตรกรฐานรากสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นครอบครัวละ 10,000 บาท นะครับได้นะครับตรงนี้เราคิดว่าสมุทรปราการก็น่าจะต่อยอดในบริบทดังกล่าวนะครับไม่มากก็น้อยแต่สมุทรปราการนั้นเป็นจังหวัดที่ไม่ใช่เป็นจังหวัดเกษตรกรซะทั้งหมดนะครับเป็นจังหวัดที่เราสามารถจะแปรรูปวิสาหกิจชุมชนที่เพิ่มยอดหรือเพิ่มการจำหน่ายได้มากขึ้นกว่าเดิมไม่มากก็น้อยโดยใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยนวัตกรรมมาช่วยเหลือนะครับอันนี้เป็นเป้าหมายที่เราจะลงมาในพื้นที่สมุทรปราการตรงนี้นะครับ